สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับมี Inverter มารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะครับรอบนี้นะครับเป็น Inverter จากทางค่าย maxsky ระบบหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับนี่สำหรับหลายๆคนที่กำลังมองหา Inverter ถึกๆทนๆนะครับสำหรับโหลดที่เป็นจำพวกมอเตอร์ที่มีแรงกระชากหนักๆนะครับเครื่อง Inverter ตระกูลไฮบริดหม้อแปลงเนี่ยก็จะได้เปรียบในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยว่าด้านในนะครับมีอะไรมาบ้างนะครับแกะกล่องออกมานะครับอย่างแรกนะครับที่เราจะเห็นนั่นก็คือนี่นะครับเขาแถมพุกยึดสำหรับไว้ยึด Inverter ติดกับผนังให้ด้วยนะครับมีพุกนะครับแล้วก็มีคู่มือ1เล่มนะครับซึ่งเราก็ไม่ค่อยจะอ่านกันนะครับซึ่งแนะนำนะครับให้เก็บไว้นะคู่มือเนี่ยนะครับถึงแม้เราจะไม่ค่อยอ่านให้เก็บไว้นะครับเวลาเครื่อง Inverter แจ้ง alarm แจ้งโค้ด error อะไรเนี่ยให้เรามาเปิดดูที่คู่มือนะครับบางคนไม่เก็บคู่มือไว้เวลาโค้ด error แจ้งมานะครับก็ถามแต่ในเพจถามแต่ช่างนะครับทั้งที่คู่มือเขาก็มีบอกอยู่นะโอเคนะครับต่อมานะครับก็จะมีแถมสาย Battery มาให้นะครับสายแบตก็น่าจะความยาวราวๆ50 ถึง 60 เซนนะครับขนาดของสายนะครับนี่นะเป็นสาย Battery ขนาด ในขนาดนี้นะครับ เบอร์16นะครับนี่1 คูณ 16 square mil นะ โอเค สายจบไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจสำหรับยึด Inverter ติดกับผนังนั่นเองนะครับโอเคอย่างอื่นที่ไม่ใช่ Inverter ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดูตัว Inverter กันด้านในนะครับทีนี้มาแกะดูหน้าตาของ Inverter กันนี่นะครับแกะออกมาแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับสีที่เราคุ้นเคยจากทางค่าย maxsky นะครับก็จะออกโทนเขียวดำประมาณนี้นะครับ สวยงามนี่นะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับยก Inverter ออกจากกล่องนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของตัว Inverter กันนะครับว่ามีจุดต่ออะไรยังไงบ้างนะครับรวมถึงนะครับคลิปนี้ผมจะพาแกะดูไส้ในมันด้วยนะครับว่าด้านในเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแน่นแค่ไหนเขาใส่อะไรมาบ้างนะครับรวมถึงเดี๋ยวท้ายคลิปจะแจ้งราคาด้วยสำหรับ Inverter ตัวนี้นะครับผมมีราคาพิเศษให้นะสำหรับใครที่ดูจากช่องผมเนี่ยนะครับสั่งที่ผมได้โดยตรงเลยเดี๋ยวจะมีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตยกออกมาก่อนนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็แกะตัว Inverter ออกมาจากกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรูปร่างสวยงามเลยนะครับตามสไตล์ maxsky นะครับดูดีมากนะครับตัวนี้เป็นระบบหม้อแปลงเทอร์ลอยย้ำอีกทีนะครับและก็มีระบบ ชาร์จเจอร์ในตัวด้วยนะครับมี MPPT ในตัวไม่ต้องซื้อ ชาร์จเจอร์แยกแล้วนะครับ Inverter ตัวเดียวจบนะครับต่อ Battery เข้าต่อแผงเข้าก็ใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นระบบหม้อแปลงไม่ใช่ระบบ switching เพราะฉะนั้นต้องมี Battery นะระบบถึงจะทำงานได้นะครับ บางคนอาจจะถามว่าต่อแผงอย่างเดียวทำงานได้ไหมนะครับ ต่อแผงอย่างเดียวไม่ได้นะ จะต้องมีแบตเตอรี่นะครับ อย่างน้อยต้องมีแบตเตอรี่กับแผงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของพัดลม 2 ตัวนะครับ พัดลมระบายความร้อนนะครับ และก็จะมีด้านข้างอีก 1 ตัวนะนี่นะครับรุ่นนี้พิเศษมีด้านข้างมาด้วย 1 ตัวนะครับ โอเค กลับมาที่ด้านล่างนะครับในส่วนของชุดแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ AC input นะครับ อันนี้เราก็ต่อการไฟฟ้าเข้านะครับ AC output อันนี้เราก็ต่อ AC out ออกไปใช้งานนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น Solar in นะครับ บวกลบนะครับ ก็คือไฟที่มาจากแผงนั่นเองนะครับเครื่อง Inverter ระบบไฮบริดหม้อแปลงเทอร์ลอยเนี่ยนะครับ เราสามารถเอา neutral นะไปลงกาวได้นะครับ บางคนบอกว่าไฟออกจากอินเวอร์เตอร์เนี่ยบางทีมันมีไฟทั้ง 2 เส้นทั้ง N และ L นะครับ ถ้าเป็นระบบไฮบริดหม้อแปลงเทอร์ลอยเราสามารถเอา neutral เนี่ยไปลงดินได้เลย ลงกาวได้เลยนะครับ จากนั้นเวลาเราเอาไขควงวัดไฟมาจิ้ม มันก็จะมีไฟแค่ฝั่ง L นั่นเองนะครับ ไม่ว่าเราจะต่อ AC input หรือไม่นะครับ สามารถเอา neutral ไปลงกาวได้นะ ถ้าเป็นเครื่องไฮบริดตระกูลหม้อแปลงนะครับ switching ทำไม่ได้นะ ถ้าเป็นไฮบริดตระกูล high volt switching ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับทำได้เฉพาะไฮบริดหม้อแปลงนะครับ เอา neutral ไปลงกาวได้นะครับ เพื่อให้ไฟมีเส้นเดียว เพื่อความสบายใจนั่นเองนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของจุดต่อ Battery นะครับ ก็คือแบตลบบวกปกตินะครับนะเป็นระบบขั้วคันน็อตตัวใหญ่แบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะเอาออกให้ดู นะครับนี่เป็นแบบนี้ นะครับ รองรับกระแสสูงๆได้สบายนะครับ ซึ่งตัวนี้มันพิกัด 3,048 โวลต์นะครับ กระแสเนี่ยก็ประมาณ 60-70 แอมป์เท่านั้นเอง ไม่ถือว่ากินกระแสมากสักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ มาดูในส่วนของหน้าจอนะครับนี่มีโลโก้ maxsky Solar อยู่ตรงนี้นะครับหน้าจอ LCD นะครับมี ตัว LED นะครับแสดงสถานะการทำงานต่างๆนะครับ แล้วก็ปุ่มกดการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวผมจะต่อ Battery นะครับ เข้าเซตค่าเบื้องต้นให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู nameplate ข้างเครื่องว่าเขาระบุอะไรมาบ้างนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของ nameplate นะครับ ก็จะระบุมานะครับ รุ่น MS 30248 M80 นะครับ ก็คือรุ่น 3,000 วัตต์ 48 โวลต์ MPPT 80 แอมป์นั่นเองนะครับ rate power อยู่ที่ 3 กิโลวัตต์นะครับ peak power หรือว่าวัตต์ peak เนี่ยอยู่ที่ 9 กิโลวัตต์นะครับ DC input voltage นะครับอยู่ที่ 48 โวลต์นะครับ ก็คือเครื่องรับเป็นระบบ 48 นั่นเองนะครับ Current นะครับ Current max สูงสุดเนี่ยจะกินกระแสอยู่ที่ประมาณ 69.4 แอมป์นั่นเองนะครับ ค่ากระแสตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเอาไปคำนวณในส่วนของสายไฟหรือว่าเบรกเกอร์ Battery ได้นะครับ full load เนี่ยกินสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 69 แอมป์นั่นเองนะครับ อันนี้ชาร์จโวลต์นะครับอยู่ที่ 55.2 โวลต์ อันนี้สามารถตั้งค่าเพิ่มเติมในเมนูการตั้งค่าได้นะครับ AC input ก็ปกตินะครับ220 โวลต์นะครับ บวกลบ 25% นะครับ ตัวนี้ก็กระแสสูงสุดที่ 35 แอมป์นะครับ ความถี่ 50 เฮิรตซ์ปกตินะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นในส่วนของภาค Inverter นะครับ ก็คือ AC out นะครับ 220 โวลต์ บวกลบ 5% นะครับ กระแสสูงสุดที่ทำได้ก็คือ 13.6 แอมป์นะครับ ความถี่ 50 เฮิรตซ์ปกตินะครับ ในส่วนของโซลาร์เซลล์นะครับ หรือว่า PV นะครับ ก็ Maximum Voltage เนี่ย ตระกูลหม้อแปลงทุกรุ่นนะครับ จะอยู่ที่ไม่เกิน150 โวลต์นะครับ 150 โวลต์ตรงนี้คือ VOC นะ บางคนคำนวณผิด บางคนดูผิดไปดู VMP ไม่ใช่นะครับ 150 โวลต์ตรงนี้ให้เราดู VOC ของแผงอย่าเกิน 150 โวลต์นะครับ ก็คืออนุกรมประมาณ 2-3 แผงนั่นเองนะครับ นี่ MPPT range เขาก็จะบอกอยู่นะครับทำงานที่ 60 ถึง 150 โวลต์ไม่เกินนี้นะครับ Max Current Charge อยู่ที่ 80 แอมป์นะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้เห็นจุดต่อต่างๆ และสเปคเครื่องกันไปแล้วนะครับ รวมถึงรูปร่างหน้าตาภายนอกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะดูไส้ในกันนะครับ ว่าด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้นะครับมาสู่ช่วงที่หลายๆ คนรอคอยนะครับ เวลาเรารีวิวอะไรเราส่วนมากเราก็จะแกะให้ดูไส้ในกันด้วยนะครับ รวมถึงเครื่องนี้ด้วยนะ ไม่ต้องห่วงว่าประกันจะขาดนะ ซื้อกับผมเนี่ยนะครับประกันตลอดนะเสียมาก็ซ่อมให้นะครับ โอเค ในส่วนของด้านในก็จะมีประมาณนี้นี่เห็นไหม สวยงามเรียบร้อยนะครับ หม้อแปลงเทอรอยนะครับ หัวใจหลักนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของบอร์ด control ด้านบนนะครับ ด้านล่างจะเป็นในส่วนของบอร์ดตัว MOSFET นะครับนี่จะเห็นมี heatsink ตัวใหญ่ๆอยู่นะครับนี่รุ่นนี้ทำมาดีนะมี cover บังลมตรงนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อบังคับทิศทางลมให้ผ่านตัว heatsink นะครับ เพื่อระบายความร้อนที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะโอเค ในส่วนของบอร์ดด้านบนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของบอร์ด MPPT นี่แกน boost 3 ตัวเลยนะครับ ใหญ่ๆ บึกๆนะครับ แกน 3 ชั้นด้วย 80 แอมป์เต็มๆนะครับนะ มีพัดลมระบายของ MPPT ส่วนตัวด้วยนะครับ โอเค ด้านในทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่นะ บาร์ตรงนี้นะครับ ที่เห็นเป็นเงินเงินตรงนี้นะครับ ด้านในมันจะเป็นทองแดงนะเขาชุบนิกเกิลไว้นะครับ แล้วก็ต่อลงไปบอร์ดล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นบอร์ดบนนะครับ หม้อแปลงเป็นระบบ ไฟหลายขดนะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นหม้อแปลงไฟหลายขดแบบนี้ เวลาไฟ AC input ตก มันจะ boost ขึ้นให้ด้วยนะครับ แต่จะเป็นในลักษณะของขั้นบันไดนะครับ จากไฟตก180 อาจจะ boost ขึ้นเป็น 200 นะครับ บางทีก็ขึ้นไป 230 240 อะไรประมาณนี้ มันจะเป็นในลักษณะขั้นบันไดนะครับ หม้อแปลงก็ขนาดใหญ่นะนี่นะครับเท่าฝ่ามือนะครับแน่นๆแล้วก็แกน inductor อยู่ตรงนี้เห็นไหม ก็ดูดีสไตล์งานประกอบสำเร็จรูปจากโรงงานนะครับก็ตัวนี้นะครับจากทางค่าย maxsky เนี่ยหลายๆคนก็รู้จักนะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงพอสมควรหลายคนรู้จักนะครับอยู่กับเรามานานพอสมควรแล้วก็ สินค้าเยอะมากนะครับลายผลิตของอินเวอร์เตอร์เนี่ยออกมามากมายหลายรุ่นจนผมเองก็รีวิวกันไม่หมดเลยทีเดียวเพราะว่าเยอะมากในส่วนของอินเวอร์เตอร์จากค่าย maxsky นะครับโอเคนะครับในส่วนของไส้ในก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับเราก็คงจะได้เห็นรูปร่างหน้าตานะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆและไส้ในกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าตัว maxsky 3,000 วัตต์ไฮบริดหม้อแปลงเทอรอยตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเหมาะกับใครนะครับก็เหมาะกับระบบที่ไม่ใหญ่มากระบบเริ่มต้นนะครับที่เพิ่งหัดใช้ระบบโซลาร์เซลล์นั่นเองแล้วก็เหมาะกับมือใหม่ด้วยนะครับบางทีมือใหม่ดูระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยอาจจะงงว่ามีอะไรเยอะแยะมากมายทั้ง charger ทั้ง AT ATS นะครับซึ่งตัวนี้นะครับมันมีครบครันมาในตัวอยู่แล้ว ATS มันก็มีในตัวอยู่แล้ว MPPT Charger มันก็มีในตัวเลยเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นเนี่ยจะค่อนข้างง่ายได้มากแล้วก็ใช้ง่ายมากต่อแผงเข้าต่อ AC การไฟฟ้าเข้าต่อ Battery เข้าก็ใช้งานได้เลยหรือถ้าใครอยู่พื้นที่ที่ไม่มีการไฟฟ้าใช้งานได้ไหมก็ต่อได้เหมือนกันใช้งานได้เหมือนกันก็ต่อ Battery เข้าเครื่องต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้าเครื่องก็แค่นั้นเองนะครับก็ใช้งานได้เลยพร้อมใช้นะครับ นอกจากตัว3กิโลวัตต์48โวลต์แล้วนะครับก็ยังจะมีตัว6กิโลวัตต์48โวลต์ MPPT 80 แอมป์แล้วก็ตัว10กิโลวัตต์48โวลต์ MPPT 120 แอมป์ด้วยนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงทรอยเหมือนกันนะครับก็มี MPPT built-in เหมือนกันนะก็ตั้งแต่3กิโลวัตต์จนถึง10กิโลวัตต์กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครใช้โหลดเยอะๆโหลดหนักๆนะครับมอเตอร์ตัวใหญ่ๆ 2-3 แรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เหมาะเลยกับอินเวอร์เตอร์ตระกูลไฮบริดหม้อแปลงนะครับในส่วนของราคาแหมนะครับค้างไว้ตั้งแต่ต้นคลิปราคาตัวนี้นะครับผมขายอยู่ที่ 17,000 บาทถ้วนนะครับยังไม่รวมส่งนะใครสนใจก็ inbox ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับถ้าใครอยู่ใกล้หรืออยู่ขอนแก่นเนี่ยวิ่งเข้ามาดูที่ร้านได้หรือวิ่งเข้ามาเอาที่ร้านได้เลยมีอยู่ตอนนี้เหลืออยู่2ตัวนะครับในส่วนของใครถ้าซื้อพร้อมกับ Battery ของ maxsky ตัว300 แอมป์เนี่ยเดี๋ยวผมมีราคาลดพิเศษให้ด้วยนะครับเอาไปใช้งานร่วมกันได้เลยมีแบต1ลูกนะครับอินเวอร์เตอร์1ตัวพร้อมใช้เลยนะครับที่เหลือก็ขาดแค่ต่อแผงเข้าก็ใช้งานได้เลยนะครับสำหรับใครถ้าซื้อแพ็คคู่นะเดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับในส่วนของการต่อ Battery การตั้งค่าใช้งานการเชื่อมต่อกับ Battery เนี่ยผมจะทำอีกคลิปหนึ่งเป็น EP หน้านะครับยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยเดี๋ยวทำ EP เดียวเนี่ยมันจะยาวเกินไปคลิปยาวคนไม่ค่อยดูนะครับเดี๋ยวก็จะถามอีกอยู่ดี นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำเป็น EP ที่2นะครับในส่วนของการต่อใช้งานจริงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ